สวัสดีครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมนะครับ เสื้อสีขาวๆนะครับ เป็นพวกเสื้อนักเรียนเก่าเสื้อ นั่นนะครับ ก็ มันใส่ไปไหนมาไหนมันก็ ลำบากครับ ก็เลยมาย้อมให้มันดู นั่นหน่อยนะครับ สีที่ใช้ย้อมวันนี้นะครับ เป็นสีกรมท่านะครับ ตาเรือสำเภานะครับ ก็ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ส่วนขั้นตอนนะครับเราก็ ต้มในน้ำเดือดนะครับ ผมใช้น้ำประมาณสัก ห้าถึงหก ลิตรนะครับ ประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ จะมีกระมังกระมังหนึ่งนะครับ เตรียมไว้ต่างหากนะครับ หลังจากนั้น นะครับ ก็จะเอาเกลือใส่ไปสักหนึ่งกำมือ แล้วก็สีที่ใช้ย้อมหนึ่งซองนะครับ เทลงไปนะครับ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็มาเทใส่ นะครับ แล้วก็นำผ้า สีขาวเราลงไปใส่นะครับ ทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะครับ นำขึ้นมาซักนะครับ ให้สะอาดนะครับ จะเป็นน้ำเปล่าหรือจะใส่แฟบสักเล็กน้อยก็ได้นะครับ ผึ่ง ให้แห้งนะครับ สีก็จะได้ดังปรารถนา อ่านี่เพิ่งซักเสร็จแล้วก็มาตากนะครับ ก็เลยมาทำให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ นี่ลักษณะนะครับ เป็นผ้าลินินนะครับ จะมีเนื้อหยาบ ผ้าซาตินจะเป็นแบบนี้ครับ เนื้อออกมันๆหน่อยนึง แล้วทีนี้ การย้อมเนี่ยครับ มันจะติดยากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นลักษณะผ้าเนื้อหยาบเนี่ย เนี่ยครับ จะติดง่าย เนี่ยครับ หรือผ้าฝ้ายแบบเนี้ย เห็นไหมครับเนี่ย การให้สีก็จะดีกว่ากันนะครับผม นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ก็จึง ได้มาจัดทำเป็นคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับผม ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามช่องรายการด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ